เครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงและแมลงของเรานะคะ ของแท้เจ้าเดียวในไทยที่มีใบสิทธิบัตรรับรองนะคะ ต้องดูที่โลโก้ TR168 เท่านั้นนะคะ เครื่องอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ราคาเพียง 599 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าจัดส่ง 100 บาทเก็บเงินปลายทางได้นะคะ หากท่านใดต้องการสั่งซื้อสามารถแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าของแท้ของเรานะคะ แตกต่างจากที่อื่นอย่างไงนะคะ นี่นะคะ ตัวท่อนะคะของเราใช้เป็นสแตนเลส 304 อย่างดีนะคะ แล้วก็ภายในตัวท่อจะมี safety แบบนี้นะคะ จะมีมุ้งลวดสแตนเลสแบบนี้เห็นไหมคะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ ของปลอมจะไม่มีนะคะ แล้วก็ปลายท่อของเราเราไม่ได้ใช้ฝอยขัดหม้อในการอุดปลายท่อนะคะ เพราะว่านี่คือ safety ที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าใช้ฝอยขัดหม้อนะคะ จะไม่สามารถป้องกันเปลวไฟให้มาสัมผัสกับน้ำมันได้นะคะ อาจเกิดอันตรายได้นะคะ อันนี้คือของแท้ของดีมีคุณภาพนะคะ ให้สังเกตที่โลโก้ TR168 เท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยแพ็คเพื่อจัดส่งให้ลูกค้าอยู่นะคะ เครื่องพ่นยุงนะคะ ราคา 599 บาทเท่านั้นนะคะ ใครต้องการสั่งซื้อสามารถสั่งจองเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่ของจะขาดหรือว่าของจะหมดอีกนะคะ